พี่ๆน้องครับ อะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆมันทำไม่ได้หรอกนะครับที่เราคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันดีจริงๆสำหรับเรามันทำไม่ได้ครับ แต่จุดสำคัญที่สุดก็คือการที่เราพยายามลองแล้วลองอีกจนกว่าจะทำได้วิดีโอของผมเนี่ยก็คือจะชวนพวกเราเนี่ย มาร่วมชนะไปด้วยกันครับคือมาร่วมมีชีวิตดีๆไปด้วยกันเนี่ย ทำไมมันยากจังนะ วิดีโอนี้ครับก็เป็นหนึ่งในความพยายามของผมใกล้เคียงคำว่าจะทำได้นะครับ อันที่หนึ่งครับผมอยากชวนพวกเรานึกภาพนะครับข้อที่หนึ่งมองว่า ทุกอย่างเนี่ย มันมีการเริ่มต้น แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยก็คนนี่แหละที่มีส่วนร่วม ในการเริ่มต้นหรือไปเริ่มมันมาจริงๆเลยนะครับก็มองครับ ตั้งแต่ Big Bang ไมโครโฟนคอมพิวเตอร์นะครับมองว่าคนเราเริ่มได้นะครับซึ่ง การเริ่มต้นทั้งหมดของคนเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับเกิดจากความสงสัย จากนั้นเกิดจากความอยากครับ ถึงตรงนี้เนี่ยอยากให้พวกเรายอมรับ ว่า ทุกอย่างมีการเริ่มต้น แล้วเราสามารถเริ่มต้นได้ หลายๆอย่างนะครับจุดหนึ่งที่อยากให้พวกเรานำมาใช้ก็คือแรงใจหรือแรงกระตุ้นนะครับ ที่เราจะเพิ่มพูนให้กับตนเองเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ลองไปคิดเองเลยนะครับว่าเราจะ กระตุ้นตนเองเนี่ยให้ไปเริ่มต้นยังไง ยกตัวอย่างครับมองเด็กหญิงที่ไปเก็บขยะ แล้วกลายเป็นอายุน้อยร้อยล้านเขาใช้แรงกระตุ้นอะไรครับ แรงขับอะไรครับแรงใจอะไรครับเด็กชายที่มาขายค้าขายเลี้ยงครอบครัวใหญ่ อะไรเป็นแรงกระตุ้นครับเด็กหญิงเด็กชายหลายคนครับซึ่งในวันที่แรกเริ่มเนี่ยโอ้โหห่างไกลครับ ห่างไกลจากความสำเร็จที่ตนเองประสบความสำเร็จในด้านกีฬา ในด้านการเงินนะครับในด้านการใช้ชีวิตหลายๆรูปแบบ เป็นไปได้ไงครับต่อไปครับนึกถึง พฤติกรรมสภาพของท่านข่านนะครับที่ ท่านแบบ เริ่มต้นชีวิตของท่าน แล้วส่งผลกับโลก กับสิ่งที่เราเห็นในประวัติศาสตร์ยังไงครับท่านเจงกิสข่านนะครับจากนั้นมองครับมองว่านี่คือชีวิตของเราเองการเริ่มต้นของฉันเองเราจะทำยังไงกับมันครับอยากให้พวกเราครับ ไปหาจุดเริ่มต้นในแบบของท่านเองเนี่ยให้เจอ ลองไปหาดูครับ วิดีโอนี้หลายท่านอาจจะงงหน่อยก็คือผมอยาก จะชวนพวกเราเนี่ย มาลองอะไรบางอย่างด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าวิดีโอต่อไปเนี่ยผมเองก็เพิ่งค้นพบนะครับว่าสิ่งที่ผมจะลุยเต็มที่เนี่ยคืออะไรนะครับจากนั้นครับเจอแล้วจุดเริ่มต้นเราสร้างครับเราสร้างเรารักษา แล้วก็ทำให้จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่มันงอกงามมันเหมือนมีชีวิตนะครับ ซึ่งในส่วนตัวของผมนะครับก็คือข้อที่5ผมอยากชวนพวกเราเนี่ย มาร่วมเริ่มต้นในแบบดีๆของพวกเราอ่ะสำหรับผมก็คือการเริ่มต้นดีจากจุดเล็กๆครับพอมันทำได้นานแล้วเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ครับจะเป็น อะไรก็ตามแต่นะครับที่เราบอกว่า เราพร้อมที่จะก้าวไว้ด้วยกันเนี่ย คือพวกเราที่ไปดูขั้นต่างๆมาก็จะเข้าใจ วิดีโอของผมมันก็ไม่น่าดูจริงๆนั่นแหละแต่ถามว่าถ้าไปฟังซ้ำไปลองจด แล้วไปลองต่อ ผมว่าจะเกิดประโยชน์แค่นั้นเองครับสบายๆบางครั้งผมก็ถึงกับไม่ส่งต่อนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า แต่ถ้าถามผมตอนนี้นะผมก็อยากจะ ให้วิดีโอนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการแบบ ท้าทายนิดๆว่าเอ้ยมันคืออะไร นะครับ มันอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับข้อสอบที่พร้อมเฉลย หรือแบบทฤษฎีที่ ให้เราเนี่ยติดตามนะครับ มันอาจจะไม่ง่ายขนาดนั้น แต่นี่คือชีวิตของเราเองนะครับ ที่ผมบอกว่าผมทุกวันนี้เริ่มดีจากเล็กครับพยายามจะทำให้ มันนาน ให้เข้าถึงอะไรบางอย่างให้ลึกซึ้งครับ เมื่อเจอใครสักคนครับผมก็จะ มาร่วมไปต่อครับผมจะรับฟังครับ สิ่งที่ผมจะขอจาก วิดีโอนี้นะครับขอไว้ตรงนี้แหละคือมันมีหลายวิดีโอนะครับก็จะขอให้ละเว้นโทษครับ เพราะว่าในความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ อะไรที่เหมาะสมนะครับ จะเกิดขึ้นกับกรรมที่เหมาะสมก็คือ ทุกอย่างอ่ะเหมาะสมเป็นไปตามกฎแห่งกรรมแล้วนะครับแต่ชีวิตเราเนี่ยต้องก้าวหน้าต่อไป เราต้องทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับก็ ทุกวันนี้เนี่ย กับชีวิตเนี่ยผมพัฒนานะครับไม่ใช่วิดีโอนี้นะวิดีโอนี้เนี่ย เพื่อให้พวกเราเนี่ยไปลองคิดต่อทั้ง5ข้อนี้ด้วยตนเองไปลองว่าเราจะสร้างการเริ่มต้นและไปต่อยังไงให้งอกงามยิ่งขึ้น มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ ไม่ว่าครับแต่ขอเลือกจริงๆนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีจริงเนี่ย ก็ลองทำให้มันติด ให้มัน โอ้โหมันเกิดขึ้นกับตัวเราจริงๆอย่างเช่น ฝึกดีให้ติดตัว สร้างดีขาขึ้นนะครับเรามาร่วมกันดีไหมนะครับผมอาจจะแบบ พูดทำวิดีโอไม่เก่งแต่ ถ้าจะพูดว่าจริงใจก็จริงใจครับ แต่มันคือเกิดจากความรัก ความเจียมเนื้อเจียมตัวมองว่า เพื่อสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือ ชีวิตของเราเนี่ย มันจะก้าวพ้นได้ไหม อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นทุกข์มันทำให้ส่งผลไม่ดีกับจิตใจเนี่ย เราจะไปร่วมกันทำสิ่งที่มันดีเนี่ย ขึ้นมาได้ไหมนะครับนี่คือ ขั้นที่13ผมก็ยังไม่รู้นะ ว่าจะใส่ชื่อขั้นนี้ว่ายังไง แต่ถ้า จะให้คิดตอนนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของความพยายาม ของคนที่ คิดอะไรบางอย่าง ที่มันดีอะ แต่มันทำไม่ได้สักทีหนึ่ง แต่พยายาม พยายามไม่เลิก คนที่ทำแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับ อยากให้ลองไปตอบด้วยตนเองครับขอบคุณจริงๆนะครับโอ้โหใครที่ฟังวิดีโอนี้มาจนจบเนี่ยก็แบบ สุดยอดครับอยากให้ไปลองนึกต่อดูจริงๆขอบคุณครับ